สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาครับผมคลิปนี้สิเป็นแนวทางตัวเลขของพ่อชนินครับพี่น้องเนาะ ครับ เจ็ดตุลาคมหกสิบเจ็ดครับผมไปพิจารณา เบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าหันกะ พ่อกับเขา เอาตัวเลขชุดเต็มอยู่เด้อครับพี่น้องชุดเต็มล่าง เก้าหกตรงๆอยู่ครับพี่น้องเนาะ ครับ ในส่วนเลขเด่นเพิ่นกับเขาที่สามเด้อครับผมเข้าที่สามครับพี่น้องเนาะครับเอา งวดนี้ครับผมไปรับชมรับฟังเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนำกัน ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อชนิน นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังลาวพัฒนาพ่อชนินกันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ครับ ตามต่อครับผมลาวพัฒนาครับ
เสียดายนะครับมันไม่เข้าตัวเน้นนะครับมันไปเข้า
ครับผม
ครับมันไปเข้าตัวกันนะครับ
เข้าตัวกันสามหก
ครับ
ครับ ชุดเต็มล่างก็เข้าเนาะพ่อเนาะ
ชุดเต็มล่างก็ เข้าที่เก้าหกนะครับ
ครับผม
ครับก็เดินดีนะครับชุดเต็มล่าง
ครับ
ครับชุดนี้สูตรนี้เดินดีอยู่ครับ
ครับ
ก็ก็ยังส่งให้เหมือนเดิมนะครับ
ครับพ่อ
ครับแต่ว่าไอ ชุดเต็มบนนั้นผม ผมตัดออกไปนะครับเพราะว่ามันหลุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับงวดนี้ก็ส่งแต่
สองตัวล่าง
ชุดเต็มล่าง
ครับ
ครับใช่ครับ มันก็น่าจะเดินต่อนะครับ
ครับ ก็
ครับไอ ชุดเต็มล่างนะครับ
ครับชุดเต็มล่างแล้วก็ สองตัวของตัวบนครับผมเข้าตัวรอง ครับ
ครับ เพราะว่า เพราะว่าสูตรนี้นะครับที่ที่ผมบอกก้าวมาเชียร์ เวลามันเดินนะครับมันมันสูงสุดมันเข้ามาที่ที่ผ่านมาที่ผมนั่นดูนะครับมัน สูงสุดเลยมันเข้าเจ็ดงวดนะครับ
โอ้ครับผม
ครับแต่ว่าถามว่าเวลามันหลุดนะ เอ่อสูงสุดเลยมันประมาณสามงวดนะครับ
ต่อเนื่อง
ครับใช่ครับ
ครับผม
ก็ มันจะเข้ามากกว่าหลุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับมันมันจะมีทั้งหมดอยู่สิบสองชุดนะครับ
ครับ
ครับผมก็จะตัดออกมาเป็นเด่น เป็นเด่นหกเป็นตัวกันหกอย่างเงี้ยครับแต่บางทีแต้มมันตัดแล้วมันไม่เข้ามันไปเข้าตัวกันอย่างงวดที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับพ่อ
ก็มันก็ขึ้นอยู่ที่ เอฟ ซี นะครับมัน ต้องพิจารณาเอานะครับ
ครับ
ครับแต่แต่ว่าถ้าเราจะเล่นหมดเลยมัน มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเล่นแบบ ไม่ต้องไปจริงจังกับมันมากมายนะครับ
ครับ
ครับนิดๆหน่อยๆนะครับ
ถ้า งวดที่แล้วมันก็เด่น เน้นหนึ่งกับสามนะพ่อเนาะมันก็ยัง สองตัวมาหนึ่งตัวอยู่ครับผม
ครับใช่ครับ ไอ้ตัวเด่นเนี่ยมันเข้าดีนะครับเพราะว่า
ครับ
มันมันมันจะมีตัวชนอยู่นะครับ
ครับผม
ครับเพราะว่ามันยังไม่หลุดนะครับ งวดนี้มันงวดนี้มันชนได้สี่กับห้านะครับ
งวดนี้สี่กับห้า
ครับ จับคู่ สี่เก้าสี่หนึ่ง
สี่เก้าสี่หนึ่ง
สี่หกห้าศูนย์
สี่หกห้าศูนย์
ห้าสามห้าหกครับ
ห้าสามห้าหก
นี่เป็นชุดเด่นนะครับ
ครับผม
ครับทีนี้ก็จะมาตัวกันตัวกันก็จะมี สี่ศูนย์สี่สอง
สี่ศูนย์สี่สอง
สี่สามห้าเก้า
สี่สามห้าเก้า
ห้าหนึ่งห้าสองครับ
ห้าหนึ่งห้าสองครับผม
ครับ ที่เนี่ยผมลองผมลองตัดไอ้สูตรสูตรล่างนะครับ
ครับผม
ครับผมลองเอาตัวเด่นตัดออกมามันมีอยู่หกชุดนะครับ
ครับ
เพราะว่าครับงวดนี้ผมสามตัวนี่ผมหยุดก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่เข้าใกล้นะครับ
ครับพ่อ
ครับผมก็เลยลองตัดไอ้สูตรล่างออกมามันจะได้อยู่หกชุดนะครับ
ครับ
ครับนี่เลขล่างนะครับล่างตรงๆนะครับอันนี้
ล่าง อย่างเดียวตรงๆครับผม
ครับมันก็จะได้หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หนึ่งหกหกหนึ่ง
หนึ่งหกหกหนึ่ง
ครับเพราะว่ามันมันไปตรงล็อก ตัวกลับพอดีนะครับ
ครับผม
เดี๋ยว <laughs> ครับเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะทำไมพ่อชนินบอกว่าล่างตรงๆมันทำไมถึงกลับเพราะว่ามันไปตรง ล็อกหนึ่งล็อกแปดล็อกเก้า
ครับ
ล็อกหกอะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยตัดออกมามันได้แบบเนี้ยครับ
ครับพ่อ
ครับก็ไปดูชุดเต็มได้ครับ ครับเราไปดูชุดเต็มได้ถ้าไม่ชอบยังไงก็ ทิ้งไม่ได้นะครับตัวละสี่บาทห้าบาทครับมัน
ครับพ่อ
มันก็แค่สามสิบหกชุดเองนะครับ
ครับ
ครับ
ชุดเต็มล่างครับผม ตรงๆ นี่แหละครับพี่น้อง
ครับทีนี้ ครับทีนี้แต้มสองตัวนะครับ
ครับ
แปดเก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์
หนึ่งสามห้าครับ
หนึ่งสามห้า
ครับงวดที่ผ่านมานี่ไอ้แต้มสามตัวมันหลุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับพอดีมันมีอยู่สามสูตรนะครับผมก็จะเลือกเอาที่สูตรสูตรมันเข้ามาให้นะครับ
ครับผม
ครับแต้มสามตัวหนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
หกแปดเก้าครับ
หก แปดเก้า
ครับใช่ครับ
ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง มีที่แบบว่า ชอบในใจไหมพ่อชอบมากๆ
อ๋อชอบในใจนะเหรอครับมีมีครับผมชอบที่เลขห้านะครับ
ติดห้าครับผม
ครับห้าศูนย์ห้าสามกับห้าหกเนี่ยครับ
ครับพ่อห้าศูนย์ห้าสามห้าหก
ครับส่วนเลขล่างผมชอบแปดหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ
ครับผม
ครับ
แปดหนึ่งหนึ่งแปด นี่แหละครับ งวดนี้อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะครับ ทั้งบนทั้งล่างครับผมพอก็แยกให้ชัดเจนครับ ถ้าล่างชุดเต็มก็คือเน้นตรงๆครับผมเน้นตรงๆ ครับ นี่แหละครับผมเอาก็มาเชียร์ก็จะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อชนินครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับงวดนี้พ่อชนินให้เด่นหนึ่งอ่ะสี่กับห้าเด้อครับพี่น้องสี่กับห้า ครับชุดเต็มกับชุดเต็มครับพี่น้องเนาะสิเป็น อ่าแยก เด่นแยกร่องนะครับผมครับอย่างละหกคู่ครับพี่น้องเนาะ ครับชุดเด่นก็จะมีสี่เก้าสี่หนึ่ง สี่หกห้าศูนย์ห้าสามห้าหกครับผมส่วนตัวพอมัก หาเด้อครับพี่น้องห้าศูนย์ห้าสามห้าหก สำหรับตัวร่องก็จะมีสี่สองสี่ศูนย์ สี่สามห้าเก้าห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสองครับผม ครับ ล่างอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องเพิ่นขัดออกมาให้ก็มีหนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งครับพี่น้องเนาะ เน้นไปที่หนึ่งแปดแปดหนึ่งครับ แต้มสองตัวครับผมแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามห้า แต้มสามตัว หนึ่งสองสี่หกแปดเก้าครับ ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับผมในงวดวันที่ เจ็ดตุลาคมหกสิบเจ็ดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ